สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมา ให้อาหารไก่กันนะคะ จะพามาดูไก่ พวกนี้จะเป็นไก่สีที่เราซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ อายุได้สี่เดือนแล้วค่ะ เราจะให้หัวอาหารล้วนๆเลย ไม่ได้ผสมอะไร เพราะว่าถ้าเป็นเศษผักเราก็จะให้เศษผักไปเลย ถ้าเป็นข้าวสุกเราก็ให้ข้าวสุกไปเลย เราไม่ได้เอามาผสมกันนะคะ หัวอาหารหมดพอดี ก็จะดูวุ่นวายหน่อย อายุได้สี่เดือนก็เริ่มหัดขันแล้วนะคะ เป็นตัวผู้ทั้งหมดเลยค่ะ เป็นตัวผู้ทั้งหมดเลย เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวที่ว่ามันยังเป็นสีๆซื้อมาจากตลาดนัดเลยนะคะ ตอนนี้ก็สี่เดือน ขันตอนเช้าแล้ว ไก่พวกนี้ถ้าเอาไปทับกับไก่บ้าน ลูกออกมาจะสวยมาก ขนจะเงานะคะ ขนจะเงาแล้วก็ตัวใหญ่ ข้อข้างๆจะเป็นเป็ดไข่นะคะ ซื้อมาพร้อมกันเลยกับไก่สี เหลือสองตัวค่ะ ออกไข่ให้แล้วนะคะ สี่เดือนเหมือนกัน ออกสี่เดือนก็ได้กินไข่แล้ว อันนี้จะเป็นไก่ไข่ตัวผู้นะคะ อายุได้สองเดือนแล้ว ตอนแรกคนขายเขาก็ว่าไข่ไก่ เอ่อ ไข่ไก่นะคะ ตอนเลี้ยงมาก็ก็แปลกใจอยู่ว่าทำไมไก่ไก่ไข่ถึงสีขนสีขาว ก็คิดว่าเป็นพันธุ์เลกฮอร์นตัวเมีย แต่ดูแล้วน่าจะเป็นตัวผู้หมด เพราะว่าถ้าเป็นพันธุ์เลกฮอร์นที่ไม่ผสมมันจะขาวล้วน แต่นี่ดูข้างหลังมันยังมีสีเป็นจุดๆ น่าจะเป็นไก่ผสมหรือเปล่า น่าจะเป็นตัวผู้ แต่ซื้อมาแล้วก็เลี้ยง เลี้ยงไว้กินเนื้อ พื้นนี่ที่เราไม่โรยแกลบนะคะ เพราะว่าเราโรยไปแล้ว เนี่ยค่ะ เป็นจุดๆ โรยไปแล้วเขาก็จิกร่วงไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าเราทำยกพื้นขึ้น เพราะว่าเวลาฝนตกน้ำจะไหลผ่านตรงที่คอกที่เขาอยู่นะคะ ซื้อมาพร้อมกันก็มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก ผสมกัน โอเคค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ